สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุลค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Star ค่ะ เอ่อ King of Cup ค่ะ ราชาถือถ้วย The Wheel of Fortune The Lover ค่ะ The Devil สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาสาวว่าตัวคุณน่าจะมีการอยากที่จะ ขอโทษขอโพยเหรอ หรืออยากให้ อยากขอโทษใครสักคนหนึ่งอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมันกลับมาสุขสมหวังอะไรเหมือนเดิมไหมสาวว่าคุณมีความรักอะไรกับใครแล้วแบบอยากจะมีการที่ ให้โชคชะตาจัดการความรักความสัมพันธ์นี้ให้ยังได้อยู่ ไอ้สาวว่าชาวราศีตุลที่ผ่านมาคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ รุงรังปะคือมันเหมือนมีความเป็น The Lover นะ บางทีคุณอาจจะเจอความรักทางเลือก หรือคุณรู้สึกรักใครอ่ะ แต่มันก็ยังมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งซึ่งยังไม่สามารถที่จะตัดออกมาได้ หรือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกดีกับคนคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็ยังมีความรู้สึกกับอีกคนหนึ่งอยู่ ดูยังออกมาไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ แต่ตัวคุณอยากจะได้รับการให้อภัยจากคนคนนั้นที่บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่คุณชอบอะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณแล้ว หรือไม่ได้มีการติดต่อกับคุณแล้ว แล้วคุณก็อยากที่มีการแบบ เฮ้ย กลับมาคุยใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งๆที่ตัวคุณอาจจะยังไม่ได้มีการเคลียร์กับความสัมพันธ์ที่มีอยู่อยู่ปัจจุบันอยู่ก็ได้ อะไรแบบเนี้ย แหมมาเป็นชุมชนอีกแล้วนะ มาเป็นชนบท พูดดีๆ มาเป็นแพ็กเกจ เดี๋ยวดูซิ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน My God Ten of Swords สิบดาบ Seven of Cups ค่ะเจ็ดถ้วย อ่า Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า อืม Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ อืมสำหรับคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงไอ้สาวว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขาก็ไม่ได้ไก่กาละเล่นะคะไอ้สาวว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นแล้วเป็นคนที่ เขาเองก็มีดีในตัวของเขาอะแล้วคนคนนี้ความสัมพันธ์ที่เขาต้องการมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบง่อยๆนะ ทุกคนมันมีความต้องการหรือมีความรู้สึกที่ ที่อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วคนคนนี้เอาจริงๆการที่เขามีการพูดคุยกับคุณอะ เขาก็เขาก็เต็มอยู่นะเขาก็ทุ่มทุนสร้างอยู่นะแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ที่มั่นใจอะและเวลารู้สึกอะไรกับใครไม่ได้ต้องการเป็นตัวเลือกอะไรของใครด้วยคือ เขาไม่มีความคิดนี้อยู่ค่ะว่าฉันจะรอจนกว่าเธอจะตัดสินใจได้ อ่าหรือฉันจะ <laughs> เขาเรียกอะไรฉันจะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เธอกลับมาเลือกฉันหรืออะไรเงี้ยคนคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะค่ะเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและเป็นคนที่ ที่ค่อนข้างที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันและเวลาจะจีบหรือเวลาที่จะสานความสัมพันธ์คนคนนี้ก็เต็มที่สุดเหมือนกันค่ะแต่ที่ผ่านมาดูแลน่าจะแบบทุลักทุเล น่าจะถูกปู้ยี่ปู้ยำในเรื่องของความสัมพันธ์พอสมควรทั้งนั้นที่เขาเองก็เป็นคนที่ที่มีเสน่ห์อ่ะเป็นคนที่แบบเฮ้ยไม่ใช่ใครที่จะมาแบบ ไม่ใช่จะเป็นตัวเลือกใครนะแต่ดันไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเป็นตัวเลือกเขาเฉยเลยอะแล้วถามว่าคนคนนี้ยอมไหมไม่ได้ไม่ได้ยอมค่ะ แล้วแม่งก็เจ็บด้วยแล้วไงที่กูจะต้องไปแบบไปอยู่ในถ้วยนั้นของมึงแล้วมึงก็มาแบบมาเลือกสรรเองอะไรเงี้ยแล้วแบบมึงก็ไม่รู้มึงจะต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งกูแบบแล้วกูล่ะ ที่กูทำไปเนี่ยที่กูทุ่มเทไปเนี่ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย กูก็มีความรู้สึกดีๆให้กับมึงแต่มึงก็ทำตัวแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะรับรู้นะว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะยังมีการแบบอยากจะคุยกับเขาอยากที่จะแบบ มีการขอโอกาสหรืออะไรสักอย่างแต่คนคนนี้ สิ่งที่เขาเจอมาคือความเจ็บปวดอะค่ะมันก็ยังไม่ชัวร์ด้วยว่าเขาจะแบบจะสามารถให้โอกาสนั้นได้อยู่ไหม เพราะจากที่เขาทำทำดีเสมอมาหรือพยายามทุ่มเทมาเสมอมา สิ่งที่เขาได้มันคือความเจ็บปวดความเป็นสิบดาบการถูกทำร้ายทางความรู้สึกอะค่ะ นี่ประเด็นนะคะ เดี๋ยวดูซิในช่วงเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลเป็นไง อืม The Magician ค่ะ Seven of Cups ค่ะเจ็ดถ้วย อ๋อ The Justice The Hierophant อุ้ยขอโทษครับ The High Priestess Five of Wands ห้าไม้เท้า เอาจริงๆตอนนี้ในช่วงเดือนตุลาคมหกสี่สถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลก็ยังคงแบบ ดูมีความแบบลังเลดูมีความยังไม่แน่ใจยังดูแบบ ต้องคิดวิเคราะห์ยังต้องถามหัวจิตหัวใจหรือความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะมันจะยัง อยู่ในใจอยู่อะค่ะมันจะยังไม่สามารถ ที่จะแสดงออกมาหรือทำอะไรออกมาได้เพราะมันมีความสับสนอยู่ ถึงแม้ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคมคุณอยากที่จะมีแบบมันถึงเวลาแล้วมั้งอุ๊ยโทษค่ะที่จะแบบมีความยุติธรรมหรือมีความแบบชัดเจนอะไรให้กับใครคือคุณคุณก็รู้นะสิ่งที่มันต้องทำมันก็คือเรื่องเนี้ย ทำอะไรที่มันแฟร์ทำอะไรที่มันไม่เอาเปรียบ ฝั่งตรงข้ามแต่มันก็เป็นอะไรที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันยังเป็นข้อขัดแย้งมันยังมีความทะเลาะมันยังมีความแบบ ไม่ได้มีการเคลียร์กันอย่างชัดเจนด้วย ซึ่ง ไอ้สาวว่านะ ถ้าคุณจะตัดสินใจหรือถ้าคุณจะทำจริงๆอ่ะ มันทำได้ ขอเพียงแค่ว่าคุณอย่า อย่าสับสนหรืออย่า อย่าพยายามที่จะจะยืด ต่อไปนะคะ เพราะว่า มันมีมันถึงมันมันจะถึงเวลาที่คุณจะต้องมีการคิดแล้วนึกได้แล้วว่าไอ้คนที่คุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์หรืออยากที่จะให้ความยุติธรรมอ่ะมันคือใคร คุณจะอยู่ในช่วงของการตีอะค่ะ ช่วงในความที่จะสับสนอะไรยังไงดีแบบเลือกไม่ถูกหรือแบบว่าไม่รู้ควรจะทำยังไงดี แต่สิ่งคำตอบที่มัน ควรจะได้คือ คุณต้องทำให้มันถูกต้องอะ คือคุณก็มีความสามารถอยู่นะ คุณก็รู้นะวิธีการจัดการหรือวิธีการที่จะเลือกหรือสิ่งที่คุณต้องทำตามความรู้สึกของคุณนะมันคืออะไรอ่ะ มันแต่มันคิดไม่ได้นะคะ มันต้องลงมือทำด้วย ถ้าจะคิดอย่างเดียวมันจะไม่เกิดผลอะนะคะ อืม ดูแล้วเนี่ย ยังไงก็เลือกในสิ่งที่คุณโอเคละกันนะคะ ชาวราศีตุลเดี๋ยวดูสิคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะค่ะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนตุลาคม หกสี่ เป็นอย่างไร อ่า Nine of Pentacles เก้าเหรียญ Three of Wands สามไม้เท้า Four of Wands สี่ไม้เท้า Three of Swords สามดาบ อืม Ace of Cups ค่ะหนึ่งถ้วย อ๋อ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เอ่อ สำหรับคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม หกสี่ คือคนคนนี้นะ เป็นคนที่แบบว่า เขาอยู่คนเดียวพูดดีๆ เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองนะ ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะมีความแบบ success ในชีวิตแล้วนะ มันขาดแค่ว่ามี มีคู่หรือขาดแค่ว่ามีคนรักก็เท่านั้นเอง ในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ อืม หลังจากที่เขามีความเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์ มีเรื่องของความแบบยังเสียใจอยู่ ยังคงอมทุกข์ ยังคงมีความแบบ อืม เหมือนถูกทำร้ายมา มันก็ยังคงมีความเสียใจอยู่นะ และสถานการณ์ของเขาในช่วงเดือนตุลาคมก็มันก็จะอยู่ใน ในสภาวะของความรักที่มัน มันยังคงสร้างความหงุดหงิดใจหรือเสียใจให้กับเขาอยู่ แต่ตัวเขาเองอะสามารถดูแลตัวเองได้ไหมได้ คือตัวเขาเองอะ perfect มาก แต่ แต่มันติดในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของหัวใจที่มันยังเจ็บอยู่ แล้วตอนเนี้ย ในช่วงของเดือนตุลาคมเขาก็อยู่ในช่วงของการรออะ รอคอยคำตอบ รอคอย สถานการณ์ต่างๆ ให้มันแบบสักทีดีว่าสรุปแล้วจะยังไง บางทีก็อาจจะรอคอยคำตอบจากคุณอยู่ก็ได้นะตุลว่าคุณจะแบบอะไรยังไงกับเขา ว่าแบบความสัมพันธ์มันจะจบแบบนี้เลยไหม หรือคุณจะเริ่มต้นใหม่กับเขาเปล่า หรือไงอยากหยิบยื่นความรักที่ดี หรือ ความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาไหม จริงจังกับเขาปะล่ะหรืออะไรเงี้ย เหมือนเขากำลังรอคอยอย่างจดใจจดใจจ่ออยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนเนี้ยเรือมันก็อยู่ที่กลางแม่น้ำแล้วอะ มันก็กำลังที่จะแบบมาให้ถึงจุดของเขาด้วย คนคนนี้จะอยู่ในช่วงของการรอคอยค่ะ แต่ในใจเขาก็คาดหวังไหมที่จะแบบเออได้รับความชัดเจน หรือได้รับคำตอบอะไรจากคุณว่าคุณจะยังไงกับเขาก็แน่ ก็ ก็ถ้ามันเป็นผลดีมันก็ดีอะ เพราะที่ผ่านมาก็ ก็เจ็บมามากพอแล้ว ก็ไม่ได้อยากเจ็บอีก แต่ คำตอบที่ได้ก็อยากให้มันเคลียร์แล้วมันก็ชัดเจนสักที ถามว่าเขาพร้อมที่จะมีความรักใหม่ให้กับคุณหรือเริ่มต้นกับคุณไหมพร้อมค่ะ ขอเพียงแค่คุณมีความยุติธรรมให้กับเขา มันความสัมพันธ์มันไม่ควร ไม่ควรเยอะอะค่ะ เยอะไปแล้วมันปวดหัว มันก็ต้องมีมีแค่คุณกับเขาอะมันก็พอแล้วเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเอาอะอืม เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวดูซิไพ่บอกแนะนำอะไรชาวราศีตุล Ace of Cups นะคะหนึ่งถ้วย The Empress Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า Holding on Reconciliation A New Love อ่า Discernment นะคะ เนาะ Memories ค่ะ อ่า Mystery อ๋อ ไอ้สาวว่าชาวราศีตุลต้องอยู่ในช่วงของการที่แบบว่า เหมือนกำลังที่จะแบบจบกับคนเก่าอะแต่บางทีอะคนเก่าอาจจะยังไม่เคลียร์หรือยังไม่ยอมให้คุณจบไหมแต่คุณอยากที่จะมี การอยากเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วแต่แบบยังออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้เพราะคนเก่ายังคงมาวนเวียนหรืออยากที่จะมาขอคืนดีอะไรคุณอยู่ปะ เอ่อ ให้สาวว่านะ บางทีอะการที่คุณกับคนคนนี้ อาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะได้มาเคลียร์อะไรกันอะ แต่อยากให้รอนะคะไม่ได้อยากให้ใครอะไรออกมาจากกันหรอกคือความสัมพันธ์นี้อยากให้รอก่อนอยากให้แบบโฮตรงนี้ไว้ก่อนนิดนึงเพื่อให้เกิดความอยากรู้หรือความ รู้สึกที่แท้จริงว่าแท้จริงแล้วความความรู้สึกที่คุณมีอ่ะคุณมีกับใคร เพราะว่าเอาจริงๆไอ้เรื่องของความทรงจำที่มีกับคนเก่าๆกับคนที่มาวนเวียนกับคุณ มันยังมีอยู่ไหมมันก็มีอยู่คนเก่าๆอาจจะมีอิทธิพลกับคุณอยู่นะหรือเขาแบบ พยายามที่จะเข้าหาคุณเพื่อที่จะแบบอยากเป็น The Empress ของเธออะ อยากเป็นคนคนนั้นของเธออยู่อะแล้วแบบด้วยความที่มาก่อนไง ได้โควต้าไงมาก่อนมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ความทรงจำอะมันเคยทำอะไรร่วมกันแล้ว มันก็มีเยอะกว่าคนใหม่ที่ที่คุณก็รู้สึกดีแต่คุณก็อยากจะจะเริ่มต้นกับเขาแต่เขาเองก็แบบอ่ะแล้วมึงจะยังไงแล้วคนเก่ามึงยังอยู่ก็ตัดสินใจสิซึ่ง ไอ้สาวว่า ตุลคุณต้องตัดสินใจอะ แต่ดูใจแล้วเนี่ยคุณ ถามว่าคุณผูกพันคนเก่าไหมมันก็มีแต่ใจคุณอยากไปกับคนใหม่นะไอ้สาวว่า เอ่อถ้าคุณอยากเริ่มความรักครั้งใหม่กับคนนี้นะที่เป็นรักใหม่กับคุณเนี่ยคนที่เป็นควีนถือไม้เท้าอ่ะ ไอ้สาวว่ามันจะต้องรอก่อน มันจะต้องรอแต่มันมันส่งผลไหมที่จะที่จะสามารถเริ่มต้นรักใหม่ได้ เริ่มได้นะแต่เพียงว่าคุณต้องจัดการกับคนเก่านี้ให้ให้เสร็จอะให้มันเสร็จสิ้นให้เรียบร้อยก่อน เพราะคนคนนี้จะยังวนเวียนกับคุณอยู่ สิ่งที่คุณต้องจัดการนั่นคือความชัดเจนและความหนักแน่นความเด็ดขาดนะ เพราะฉะนั้นในสาเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ อยากให้คนคนนี้เป็นรักครั้งใหม่ของคุณ เพราะว่าเขาคนนี้ดูมีเสน่ห์ดูเป็น คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ มีอิทธิพลกับคุณมากเลยอะ ถามว่าคนเก่า ที่เคยเป็น The Empress ที่เคยแบบเหมือนจะจริงจังอะไรต่อกัน แต่แบบมันไปกันไม่ได้ แล้วยังไงต่อ ยังมีความทรงจำให้ไหม มันก็มีอะ แต่สาวว่าใจคุณอยาก ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่อะ คุณก็ต้องเคลียร์ตรงนี้กับคนที่เขาเข้ามาให้เรียบร้อยก่อน อืม อืม ไม่เอานะ ทีละคนรู้เปล่าราศีตุล เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ มีโอกาส มีโอกาสค่ะ ขอให้เคลียร์ให้ให้เรียบร้อยละกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่จบจากสิ่งสิ่งนี้ คุณจะไม่สามารถเริ่มต้นรักใหม่กับคนคนนี้ได้ เพราะมันไม่ถูกต้อง มันไม่ยุติธรรม แล้วคนคนนี้เขาไม่ยอม มาแบบมาแบบลักๆถูๆอะมาแบบกึ่งๆกลางๆระหว่างกัน เขาต้องการความชัดเจนอยู่พอสมควร และคนคนนี้เขาก็ต้องการยังเป็นของคุณอยู่ วนกลับมาหาคุณเพราะ อยากมีคุณอยู่อะ นี่คือสิ่งที่ชาวราศีตุลจะต้องตัดสินใจนะจ๊ะ สู้ๆ ขอดูหน่อยค่ะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่ วีนัสราศีตุล คาปิคอนมังกร แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุม โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย